30นะครับ จัดชุดท่อ EURO ARTS นะฮะ คันนี้ขาดดาวไฟนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่างานใต้ท้องรถมีอะไรบ้างนะฮะ คันนี้นะครับปลายเป็นคาร์บอนนะครับโพวิกนะครับ หม้อ EURO ARTS EXHAUST นะฮะเดินสเตนเลส304ตัด CNC นะฮะเต็ม steam นะครับ แบบนี้ทนแน่นอน ไปลองฟังคลิปเสียงดีกว่าครับ ว่าดังยังไง โหท้ายพายุ ทดสอบอัตราเร่งนะครับ F30 นะครับ คันนี้ขาด downpipe ซิ่งนะฮะ อัตราเร่งรุนแรงประมาณนี้เลย เนื่องจากหม้อไอเสียเรา flow อากาศได้ดีกว่าเดิมนะฮะทำให้รอบฟาดนะฮะ เวลาโทโบทำงานมันก็จะทำได้ดีกว่าเดิมแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าแรงกว่านี้ต้องมี downpipe ซิ่งโหท้ายหนักกว่านี้แน่นอน สนใจนะครับ F30 นะฮะ อยากจัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะฮะ ยังไงมาอาร์ทท่อซิ่งได้เลยครับ ท่อสูตรรับหญิงทองหล่อฮะ เอาแบบจูน stage 1 stage 2ว่ากันมาครับ ทำได้ทุกอย่างจบแน่นอน ขอบคุณครับ